ต่อจากนี้ไปนะครับผมจะมาอธิบาย detail ในแต่ละส่วนให้ฟังนะครับ อย่างจักรยาน Evolve CIMA Size S ตัวนี้นะครับก็น้ำหนักเฟรม รวมแฮนด์รวมตะเกียบ รวมหลักอานเนี่ยนะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยหนักเพียงแค่ 1.7 กิโลกรัมเท่านั้น อันนี้คือน้ำหนักชั่งจริงที่เราชั่งเลยนะครับ ไม่ใช่น้ำหนักที่แบบว่ามาจากโรงงานที่เคลมมานะครับผมซึ่งนอกจากคุณลักษณะที่น้ำหนักเบามากๆแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับถ้วยคอ Ceramic Speed SLT นะครับซึ่งถ้วยคอ Ceramic Speed SLT นะครับข้อดีของเขาก็คือว่าการดูแลเรื่องการ maintenance นะครับของถ้วยคอเนี่ยไม่จำเป็นอีกต่อไปเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะถ้าเกิดว่าใช้ไปมันเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่าใช้ลูกปืนธรรมดาเนี่ยโอกาสที่จะเกิดลูกปืนขึ้นสนิมเนี่ยนะมันมีมากเหลือเกินนะครับแล้วพอลูกปืนเกิดขึ้นสนิมเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ไอ้ถ้วยคอเนี่ยมันคลอนได้พอมันคลอนเราก็ต้องเอาไป service ซึ่งการ service ลูกปืนถ้วยคอเนี่ยนะครับสมัยเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสายอ่ะมันร้อยข้างในหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสายเกียร์สายเบรกสายอะไรเงี้ยมันร้อยเข้าไปข้างในหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยนะมันก็จะทำให้แบบว่าต้องรื้อเป็นงานช้างขนาดใหญ่เลยทีเดียวอาจจะต้องทิ้งรถไว้เป็นวันเลยทีเดียวนะครับกว่าช่างเนี่ยจะแก้ไขงานให้ได้นะครับตัวนี้นะ bottom bracket นะครับเป็นขนาด BSA นะครับซึ่ง BSA เนี่ยเป็นกระโหลกเกลียวใช้งานง่ายนะครับมีขายได้ทั่วไปนะครับผมเบอร์มาตรฐานเนาะแล้วก็ รับรองได้เลยว่าจะไม่มีเสียงเอียดอาร์ตที่บริเวณตัวกระโหลกแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นกระโหลกที่ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทผลิตจักรยานนะหลายยี่ห้อมากๆเลยทีเดียวนะครับถัดมานะครับก็มาดูที่ตัวแฮนด์กันบ้างนะครับตัวแฮนด์เนี่ยนะครับจะมียี่ห้อว่าชื่อว่า Cruza นะครับผมซึ่งก็เป็นแฮนด์ที่มาคู่กันกับ Evolve ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าซื้อเฟรมก็จะได้แฮนด์ไปด้วยในตัวนะครับโดยแฮนด์ที่ว่าเนี่ยนะครับก็มีลักษณะที่กระชับมากๆเลยทีเดียวนะครับคันนี้เนี่ยนะมีขนาดความกว้างแฮนด์36เซนติเมตรนะครับจาก center to center ด้านในนะครับก็มาพร้อมกับตัวเมาส์ที่ให้มานะครับโดยไม่ต้องซื้อเมาส์แยกเลยนะตัวเมาส์เนี่ยนะครับสามารถใส่ไมค์ได้ทุกยี่ห้อนะครับอย่างตัวที่เห็นอยู่เนี่ยนะผมเอาไว้ใช้กับ Wahoo Element Ace นะครับแล้วก็เหลือพื้นที่อยู่นิดนึงพอดีนะครับก็เป็นอะไรที่เรียกว่าเหมาะจริงๆ แล้วก็มาพร้อมกับ GoPro Mount ซึ่งตัว GoPro Mount ตัวนี้นะครับเราก็จะเอาไว้ใช้ติดกับตัว GoPro ตัว Insta 360 นะครับหรือแม้แต่ไฟหน้าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาละมานะครับหลักอานที่มาเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลักอานเยื้องหลัง 10มิลลิเมตรนะครับซึ่งหลักอานที่มาเนี่ยนะสามารถเลือกได้ 2 ขนาดด้วยกันนะก็เยื้องหลัง 10มิลลิเมตรและลบ5มิลลิเมตรก็คือเป็นเยื้องหน้ามา 5มิลลิเมตรนั่นเองนะครับก็เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะ fitting นะครับในลักษณะเฉพาะของตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับส่วนท้ายนะครับตรงนี้ที่เห็นนะครับก็ ตัว rear derailleur hanger เนี่ยนะครับตัวนี้เป็น UDH นะครับ UDH คืออะไร Universal Derailleur Hanger นะครับซึ่งก็ SRAM เนี่ยนะครับเขาทำออกมา แล้วก็ให้ทุกๆเจ้าเนี่ย ใช้ไอตัว Derailleur Hanger นะครับแล้วมันดียังไงนะครับอย่างที่หนึ่งเลยครับมันแข็งแรงมากๆนะครับโอกาสที่มันจะหักมันจะ อะไรเงี้ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ และอย่างที่2เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันหักหรืออะไรไปอย่างเงี้ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของเฉพาะยี่ห้อ เราสามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของ SRAM เองนะครับหรือจะเป็นของยี่ห้ออื่นก็ได้ที่ใช้ UDH เหมือนกันนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียอารมณ์แล้วต้องมาคอยแบบว่าหาของที่แบบว่ามันอาจจะไม่มีอยู่ในตลาด มาพูดถึงจักรยานกันไปบ้างแล้วนะครับเราจะข้ามส่วนนี้ไปไม่ได้เลย ซึ่งนั่นก็คือตัวเฟรมนะครับเฟรม Evolve CIMA ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับคาร์บอนไฟเบอร์เกรด T800 จาก Torayca T1100 และ M40 จาก Torayca นะครับซึ่ง คาร์บอนไฟเบอร์ทั้ง3เนี่ยนะครับก็จะทำงานผสมผสานกันในแต่ละส่วนของจักรยานนะครับส่วนไหนที่จำเป็นที่จะต้องใช้ stiffness to weight ratio สูงๆ ก็จะใช้ M40X ส่วนไหนที่ต้องการใช้ความ resilient ต้องการให้ตัวได้นะครับก็จะใช้เกรด T800 นะครับที่บริเวณนั้น พอผสมผสานกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับมาทำให้feel ของการขี่จักรยานเนี่ยมีชีวิตชีวามากกว่าจักรยานในรุ่นอื่น ๆ หรือจักรยานคู่แข่งในแบบเดียวกันนะครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็เราก็ได้ทำความรู้จักจักรยาน Evolve CIMA กันไปแล้วบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่อยากจะเจอตัวเป็นๆนะครับ สามารถมาเลือกชมดูกันได้นะครับ ที่ร้าน ALTA24 Store แห่งนี้นะครับ ที่บริเวณถนนลาดกระบังใกล้ๆกับสนามปั่นเจริญสุขมงคลจิตนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในเทปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ